ตัว อ้าวตอนนี้ก็มาหมายปลาต้นสนนะครับบ่ได้มาโดนแล้ว <laughs> บ่ได้มาโดนแล้ว นี่เขาบอกว่าปลาเขาคักมันก็เลยมานะครับวันนี้ นี่ ปลาต้นสนนะครับ ที่ไม่มีต้นสน <laughs> โอ้หอด คงเดิมครับโอ้ จอดรถได้มั้งเนาะนี่ โอ้ยรถไหลเนาะเดี๋ยวหามึงจอดรถนะครับเดี๋ยวมันสีจอดรถได้ป่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบมาพอกับเออีสานในกรุงครับวันนี้ก็ยามแลง <laughs> ฝนสิมาอีกแล้ว <laughs> ขึ้นหลาย โอ้ยมาฮอดหมานฝนคู่มือเลย มารอบใดนี่บ่มีบ่หมานฝน แนวอีหลีวะ ฝนก็บ่ย้านครับเฮาตั้งใจมาแล้วเดี๋ยวมาไกลไหม สู้ครับสู้ฝนเลยบัดนี้ เบิ่งฝนฝน แหล่แอดแดดมาแล้ว นะสู้ บอกเลยเลยว่าสู้ฝนมื้อนี้ ไปเตรียมของครับ ใครอยู่มันไหลหนีฝนแต่ว่ากับเพิ่นลิ่นๆไหม ลงเบ็ดไปหกหลังเดี๋ยวมาเบิ่ง อันนี้คือบ่อต้นสนที่ไม่มีต้นสนนะครับ ประวัติก็ยาวไกลนะครับคือ มันเป็นบ่อน้ำที่ เขาขุดหนีไปเฮ็ดนิคมนะครับไปฝังอยู่นิคมอัญมณี สมัยก่อนสิเป็นต้นสนนะครับตรงนี้ เขาว่ากันนะแต่ตอนนี้ก็บ่มีแล้วครับ ก็เหลืออยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยว่ามื้อนี้ เขาสิได้ปลานิลบ่ใส่ฝ่ามือนะครับอยู่นี่มีแต่ใส่ฝ่ามือโอ้ฝ่าเหลี่ยม เอาครับรอลุ้นกันครับ ตอนนี้ก็แลงๆนะครับเขา ก่อสร้างหมดแล้ว แต่เท่าที่แต่ก่อนน่ะ เขาต้องเฮ็ดเวียกแล้วก่อนนะครับปลาจั่งสิเข้า เขาให้เขาหยุดถมดินก่อนจักคราวปลาจั่งสิเข้าเพราะว่าตอนนี้ฝนรินแล้ว โอ้จะแลงเลยนี่ ค่ำเลยนี่ แลงมืดเลยนี่ จั่งใดมื้อนี้น้อเจอแต่ฝนนะครับ เสาร์อาทิตย์นี่หมานฝนอีหลีวะ เบิ่งปลาก่อน ได้เหยื่อมื้อนี้เหยื่อผสมกับของเขาเจ้ามานะ แปลกๆจั่งใดบุเหยื่อ เหยื่อผสมนำเขาเจ้ามา เขาเจ้าให้มาก็เลยลองผสมเบิ่งบ่เข้าเลยครับ นิ่งคิกเลยไหม โอ้ปลาขึ้นอยู่ใกล้ๆนี่ นี่ปลาขึ้นอยู่ใกล้ๆนี่ไหม มันกินไก่บ่ปลาจั่งใด <laughs> เดี๋ยว ช่วงแลงๆน่าจะมีหมู่นะครับผมว่าน่าจะมีคนมา แต่ว่าฝนตกก็รอเบิ่งครับว่าสิมีหมู่บ่ เบิ่งนำกันครับมื้อนี้ ไป เพิ่งตอดเมื่อกี้นี่ โอ้ย ตอดคอยแท้ มาดนครับ
รถหมอก็มาบาง สี่โมงเหรอ
กันครับครับปลาน้อย ปลาน้อยตีใกล้ เดี๋ยวเราสิ ทำพิธีนะครับ ทำพิธีคือ เปลี่ยน สับ สับเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ ตัวแรกตัวแรกเราบ่เอานะตัวน้อย เราสิบอกมันว่า ไปไปเอิ้นพ่อเอิ้นแม่เจ้ามา เอิ้นพ่อเอิ้นแม่เจ้ามา ปู่ย่าตายายมาตัวใหญ่ๆมาพู้นไปเปลี่ยนกันเด้อ เราสิปล่อยตัวเด้โอเคบ่ไปเอิ้นพ่อเอิ้นแม่มาเด้อ ไป นี่ครับสูตรเด็ด มัน สำหรับธูปไล่ยุงครับเราสิใช้เป็นธูปสีนี้ อ่า บอกได้เลยว่าโคตรแรงอะ จุดปุ๊บนี่เสียปั๊บโลดละยุงอะ มีแต่ปลาน้อยครับปลาน้อยเข้านะครับตัวหนึ่งต้อง ตีใกล้ๆกับปลาน้อยหลายอยู่ ปลาใส่คลองแบบคลองส่งน้ำคลองไอ้ คลองอันนี้เราอะปลาน้อยหลายอยู่แต่บ่อยากได้ปลาน้อยอยากได้ไซส์ใหญ่ขึ้นมานะ เดี๋ยวเราสิบอมเหยื่อลงไปอีกครับจักชุดหนึ่งนะ เงียบ เราสิบอมเหยื่อลงไปอีก แต้มแรกครับ มาแล้วแต้มแรก นี่ ใส่ปลา ใส่นี้ถือว่าโอเคนะครับ นี่มาแล้วแต้มแรกไป แต้มสองปลาหน่อย เต็มปาก ฝนตก โอ้ย กุ้งเรือนะครับเนี่ย หัวทิ่ม คนนี่ม้วนจริงๆคนเฮ็ดไร ตกหยุด ตอนนี้นะครับเราจับจุดปลาแล้ว ปลามันกินกุ้ง ตอนนี้ปลากินกุ้งนะครับ ใส่มันหมูมันหมูก็บ่กิน หมึกหมึกหมึกดองหมึกดองก็บ่กินนะครับอยู่นี่ กินกุ้ง เพราะว่าเคยเคยใส่กุ้งไว้ โอเค รู้แล้วว่ามันกินหยัง รอจังหวะมันเข้านะครับปลาเข้าเป็นเวลา เราต้องบอกเมียลงไปอีก บอกเมียหลายชุดแล้ว ไม่ยอมแพ้หรอกมาไกล <laughs> อยู่โดนนะครับมื้อนี้ ซอยเป็นท่อนพอดีพอดี พอดีคำ นี่ได้เขียงหน่อยพอดีเลย นอนกระดิ่งเขา ตกน้ำมันจังสิเอา นี่นะครับท่อนตอนนี้พอดี นี่ พอดีเบ็ดพอดีเบ็ดซอยพอดีเบ็ดพอดี พอดีเบ็ดโอ้ฝนนี่ก็เที่ยวตกเที่ยวหยุดใส่เสียกันฝนหมอบ่ทัน ตกปลาต้องเตรียมพร้อม กุ้งก็ เฮาซื้อถูกนะครับแถวผมถูกกุ้ง จานละห้าสิบบาทใส่ได้หน่วยเทั้งกินเทั้งห่อ ห้าสิบบาท ซอยทำน้อยๆพอดี ตอนพอดีครับ นี่แต่ฝนเช้าตกยุ่งมากเลยมัน มีหลาย มีแนวพอดีเลย เสียงฝนหรือเสียงหยังบึมๆมา มันก็อุปสรรคในการถ่ายนะครับ ไฟก็บ่พอไฟเสีย เลยบ่ได้ถ่ายช็อตเด็ด ผมมักถ่ายกลางคืนเพราะว่ามันบ่ร้อนกลางวัน กลางวันสู้บ่ไหวแดดร้อนโพด ดำเงียมเบิดคน เฮ็ดงานในห้องแอร์อย่างดี ว่ามันไปเฮ็ดงานก่อสร้าง อ่ะเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมา ตัวปลา หรือจะใส่ดีไหม ยังจะใส่ประมาณนี้ ใส่ใหญ่เบิดแล้วบ่ค่อยเห็นแล้ว มองบางแล้วครับ ใส่ปลาสิอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ อ่า สามนิ้วสี่นิ้วนะครับสิอยู่ประมาณสามนิ้วสี่นิ้ว สิอยู่ประมาณนี้ ผมบ่เห็นใหญ่ปานใดนะปกติสิห้านิ้วสี่นิ้วห้านิ้วนะครับ เบาลงตัว สองตัวตัวตัวน้อยหนึ่งตัวใหญ่โอ้โห ไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งหลังหนึ่ง ใส่นี่นะ ใส่หลายแห่ง ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งแล้วนะครับ เริ่ม เงียบๆเขาห่างๆแล้วครับ ตอนนี้ <laughs> ห่างๆแล้ว โอ้พระจันทร์สวยครับวันนี้ บรรยากาศดี เบิ่งอีกจักหน่อยนะครับถ้าบ่อันนี้เราก็จะกลับแล้วเพราะว่า นั่งบ่ไหวแล้ว ที่แรกเอาเก้าอี้มานำแล้ว บ่ได้เอาลงมานำ เมื่อย คิดว่า สินั่งบ่โดนนะ ก็เลยบ่ได้เอาลงมานำได้นั่งถังเหงื่อ นั่งถังเหงื่อก็นั่งบ่ไหวแล้วครับเริ่มเมื่อยแล้ว เดี๋ยวเบิ่งสถานการณ์อีกจักหน่อยก่อน เบิ่งผลงานมื้อนี้ครับ คั่วแล้วสิเมือแล้ว มันก็ปลาน้อย ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วนะครับ ปลาเขาห่างๆ เครื่องบินบินอยู่ประเทศ ปลาเริ่มห่างๆนะครับ เหี้ยเขาก็ นี่ เละตุ้มเป๊ะฝนตกนะครับ เป็น มันหมูกับกุ้งกับหมึกดองนะครับ กล้องไฟเสียครับไฟตัวนี้ใช้บ่ได้ ก็เลยต้องใช้กล้องโทรศัพท์นะครับไฟกล้องโทรศัพท์ชัดกว่าอีก ยากันยุงตัวนี้เบิดก็สิเมียแล้ว น่าจะ ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง สิอยู่ประมาณนี้ ได้มาสองอัน มาเบิ่งปลา มันถ่ายบ่ได้นะครับมันมืดก็เลย บ่ใหญ่นะ หอย หน้าปลา ใส่อยู่ประมาณสามสี่นิ้วแล้ว หอยเต็มเลย เดี๋ยวต้อง บอมเงียอีกจักยกหนึ่งนะครับ ให้มันเข้าเพราะว่ามันเข้าเมื่อกี้นี้วัดสามสี่เทียบ่อยู่จักเทียหลุดไปเลยปลามันกระจายกินนะครับบ่คือแต่เก่าเนาะกลางคืนก็ก็กินแบบบ่เหงาปานใดครับกินห่างๆแล้วก็กินกินเรื่อยๆนะขยันเปลี่ยนเหยื่อก็พอได้อยู่ครับไปรอลุ้นนำกันครับ
มันจะปลาน้อย ใส่กำลังถอดแสบ